ตัวน้อยตัวน้อยทุกคนดู
ไปแล้วอุ้ยสวยมาก
อ้าว
<laughs> ไปแล้ว เขาจะเอาเข้าไปโชว์โอ้ยนี่ไงมาทางนี้ทางนี้ ราชาไข่มุกหรือเปล่า
พอดีกล้องผมได้ทำการแบตหมดนะผมแบตจะหมดแล้วผมทุกคน ผมเลยได้ทำการถ่ายมือถือต่อเลยครับผมทุกคน ว้าว
อุ้ยมันไม่เหมือนในขนในนี่เนาะเธอดูขนน้องดิมาดู น้อง
อันนี้เขาตัดขนออกเหรอ
ใช่โอ้อยู่ประเทศไทยมันร้อน
เลยเจอนั้น
ดูตัวนั้นขนยังไม่ร่วง
นิ่งๆเลย
อุ้ย เฮ้ยตัวนี้สะอาดขาวมากเลยอะน่าจะเป็นลูกมันเฮ้ยมัน
เฮ้ยมันจะชนเราเปล่า
มันไม่ชน
จับน้องจับน้องจับน้องหน่อย
น้อง ไม่เอากลัว บ่ายสอง แล้วมีการแสดงโชว์ด้วยนะ
ใช่ ดูเสือดูเสือ
หลับตาแล้ว
เสือน้อย
หิวอ่ะ
ลูกชิ้นย่าง
ใช่
เขาจะแสดงแล้วครับผมทุกคน
มาซื้ออะไร ไอ้นี่กินไอติมอีกแล้ว ไอติมเหรอ ไอติม
ว้าว เฮ้ยดู
ก็ใช่ไง
ถึงแล้วผมทุกคนหาที่นั่งก่อน เดินนั่งใกล้ๆเลยเหรอ
ใช่ อยากเห็น
หาจับจองที่นั่งก่อนได้เลยนะครับ เหลือเวลาอีกแค่สี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ
นี่ใครน้องนี่
อืม ตัวเบลเลอร์ทุกคน
ดูเหงื่อแตกพลั่กตอนแรกที่มาถึงอ่ะตกใจเธอมันนึกว่า
ใช่
<laughs> นึกว่าคน
มันนอนตัวแข็งปุ๊บ
แล้วเรามานั่งข้างหน้าสุดนะ
โอ้ฉันยังตกใจเลยคุณ
หนุ่มน้อยสมภ
มาแล้วมาแล้ว
พ หนุ่มน้อยสมภพ ลากดี
เขายืนอยู่ข้างล่างเลยจ้ะ
ลูกกำลังออก
ใช่
พร้อมกันหรือยังครับหนุ่มน้อย พร้อมหรือยังครับหนุ่มน้อยคางคก พร้อมกันแล้วเราก็ลุยกันเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันเมื่อกี้มันวิ่งไป
มาสมภพลากขึ้นแล้วครับหนึ่งตัว
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ว่ายังไงหนุ่มน้อยพี่สู
โอ้โหเธอ
โอ้ยเป็นอะไรหนุ่มน้อย หล่อลื่นซะแล้วกู หล่อลื่นอีกแล้ว
เฮ้ยเธอไปเลยไปเลย
หล่อเห็นนักศึกษา สองรอบแล้วสมภพ สองรอบแล้ว เราจะมาดูกันว่าหนุ่มน้อยสมภพของเราจะทำอะไร
ถือดีๆนะ
มาอีกแล้วครับ ว่ายน้ำให้จระเข้แล้วครับ
สูงได้ปะ
จะไปที่ไหนหนุ่มน้อย สารคามโอ้ยไปทำไมน้ำก็ไม่อาบ โอ้ยงับอกงับเพชรกันเลยทีเดียว
ไอตัวเล็กมาแล้ว
ขี่ตัวเล็กไปไหมเมื่อกี้
หล่อหล่อลื่นหล่อลื่น สายไปเรื่อย
อืม เฉย
โอเค ตามขึ้นรถไฟผมได้ด้วย เขาตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้ว
เฮ้ยมันน่าไปแล้ว
อุ้ยดูฝั่งมันดู
เออ มันกินหมูไข่หมู
มันไม่มีหนี
อืม
มันไม่กัดเลยครับหนุ่มน้อย
จับได้
ไป ไปดีๆ ใส่ชุดเลย เอาละครับเรามาดูโปรแกรมนี้เลยทางด้านหนุ่มน้อยพิสูจน์ของเราก็จะนำมือของเขาเนี่ยใส่ไปในปากจระเข้ตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ เรามาดูติดตามกันเลยว่าหนุ่มน้อยพิสูจน์ของเราจะเอามือออกมาจะได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า อย่าง กว้างกว้าง ไม่เป็นไรครับขอตบมือหนุ่มน้อยพิสูจน์ของเราหน่อยครับ ออกมาได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณครับสำหรับรางวัลและกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ เรามาดูโปรแกรมต่อไปนะครับสองน้อยเขาจะเอาจระเข้ตัวไหนและจะโชว์อะไรให้ท่านผู้ชมได้ชม โอ้ตัวใหญ่เลยนะหนุ่มน้อย
อุ้ย ตรงนี้มีเสียง
โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
ปิดเลย
จระเข้ของเราวันนี้ขี้เกียจน่าดู
โอ้ใหญ่มากเลย
มันหลาย
โอ้
โอเค
เอาอย่างนี้ดีกว่า นี่ได้รางวัลมาแล้ว
ทำไมมันน้อยจังอ่ะ
โอ้ยังไม่มา
ท่านผู้ชมนั่งตั้งหลายฝั่ง
จ้าเดี๋ยวเขาจะให้อีก เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
โอ้โห
เดี๋ยวต้องเอาหัวเนี่ยใส่เข้าไปในปากเขาเลย
โอ้ยมันงับดังนะหัวใส่เลย
โอ้ยมันงับหน่อยเดียวเอง
ใส่เลยนะ
ไป
ใส่ให้มันดีๆสิ
ใส่ยังไงอ่ะ
โอ้โหใส่คนใน
ใส่คนในรูปมันหนุ่มน้อย
อ่าจ้าคนในลูกตายไปแล้ว
คนนี้ก็แก่นั่นแหละ
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
ฟังไหมล่ะ ยืดเลย
งับงับงับ I love you
เป็นยังไงครับ
เป็นยังไงจ๊ะ
หอมมากชื่นใจ ถ่ายทันไหมครับ ถ่ายทันไหมครับ ไม่ทันมาจูบเอาเอง
มีไหมล่ะผม
ไม่มีเลยเอาใส่ดีกว่า
ใส่เข้าไปแล้ว bye bye โอเค ขอเสียงปรบมือให้หนุ่มน้อยสองคนของเราหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โยนได้นะครับตอนนี้โยนได้เลย ลาก่อน โอเค วิสูตรหมอหมดเลย
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน
ตรงไหน
ตรงนู้นแหละ
ตรงนู้นนะ
ขอบคุณค่ะคนสวย
หยิบแล้ว
หมดหรือยังวิชู
กำลังหยิบอยู่
หยิบเร็วๆนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมดหรือยัง
ยังไม่หมด
หยิบเงินอยู่อะ
อย่าเพิ่งไปเคาะเลย
หมดหรือยังหนุ่มน้อย
เร็วๆนะ
ไม่ได้
หมดหรือยัง
เดี๋ยวดูข้างในก่อนมีหรือเปล่า
เฮ้ยเขาจะเข้ามา
มีเหรอ
ไปเฉลิมขอดูข้างในหน่อยนะ
แต่เขาไหม มีไหมหนุ่มน้อย
ขอบคุณครับ
เราดูโปรแกรมนี้เลยหนุ่มน้อยส่งพวงไทย
สุดยอดเลย
ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการของเรานะครับ
เหมือนลูกเลยอ่ะเหมือนลูกเลยอ่ะ ผู้ชายเป็นแม่ ตัวนึงคือลูก
บายบาย ทำไมเหรอ เอาหนักแล้วเหรอครับโอ โอเค เอาละครับสำหรับการแสดง ขอบคุณครับครับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านใดสนใจที่จะถ่ายรูปกับจระเข้นะครับเชิญลงมาด้านล่างเลยไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับ
เอาไอ้นี่มัดปากไว้ด้วย
ราคาตามป้ายเลยครับเชิญเลยครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยนะครับ
ว้าว
เชิญลงมาถ่ายรูปได้เลยนะครับ
ดูตัวเล็ก
ทุกคนคือว่าตอนนี้น้องจะลงไปถ่ายรูปกับจระเข้ครับผมทุกคน
อะไรอะ
ไปแล้ว
ทุกคนวันนี้เราจะไปอุ้มจระเข้ตัวเล็ก แต่เขามัดปากไว้อยู่แต่คนรอคิว
อืม ทุกคนน่ากลัวมากเลยนะผม
แล้วเราก็ต้องเดินผ่านไอ้ตัวใหญ่ที่มันนอนตรงเนี้ย
อีน้องชวนมา เล็กครับ
แต่มันก็อยู่ตรงนี้อ่ะเออ
เธอเดิน
<laughs> มันอยู่ข้าง
เอาดีๆเบาๆเบาๆเสียงดังฉันกลัว
ก็มันอยู่ตรงนั้นนะไว้
คนพูดผมกลัวครับผม นะ
มันมันอยู่ใกล้จัง
เดิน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 
กลัว
เดินไปเลยครับเดินไปเลยเดินไปเลยปลอดภัยครับ
เมื่อกี้สิงโตก็ว่าจะถ่ายก็ไม่ถ่าย
<laughs> ระวังลื่นระวังลื่น
เสียวหลัง
ว้าวทุกคน
เสียวหลังอยู่นะจริงๆเดี๋ยวให้เขาถ่ายให้ก็ได้
ทางนี้ครับทางนี้
ตื่นเต้นมากๆครับผมทุกคน อีน้องอยากถ่ายรูปกับจระเข้มากๆครับผมทุกคน ยิ่งเดินลงมายิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ครับผมทุกคน มีทั้งจระเข้ตัวเล็กและตัวใหญ่ครับผมทุกคน สามารถลงมาถ่ายได้ครับผม ทุกคนเมื่อกี้ผมกับน้องถ่ายกับจระเข้มาเลยนะ แต่ถ่ายกับตัวเล็กนะไม่ได้ถ่ายกับตัวใหญ่ทุกคน โอ้โหทุกคน น่ากลัวมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายใหม่ๆมากเลยทุกคนที่ได้มาถ่ายนะครับ
อุ้ยนึกว่าหุ่น
เขาเรียกว่าอะไร
ลิงชิมแปนซี ฉันดูไม่ดูไม่ดู
โอ้โห
มานี่เลย ดูตัวในถ้ำดูดูนะ ดูท่าทาง ยังเงา
นิ่งเลย
โอ้โหเหมือนนักเลงอ่ะ
มันใจ นั่นนั่น นั่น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 
ไอ้
มันเดินไม่ได้
น้อง
มันเดินไม่ได้
ไอ้ ตัวเบลอเลย นั่งอยู่ในถ้ำ
อืม
ได้ยินเสียง สิ้นหวัง
ทุกคน ดูตัวนู้นเหมือนคนสิ้นหวังเลยดูมันนอน
สิ้น ดูตัวนี้
ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้
ฉันเศร้า
อื
เหลือเกิน
มมันทรมาน
มันเหงา
มันทรมาน โอ้พูดเลย มันทรมาน
ตัวนี้โคตรดื้อ มันปาขี้ออกมาข้างนอกอ่ะเออไอ้แต่มันสีตัวนั้นตัวผู้หัวมันโยนออกมาเราดูนะ
ใช่เหรอ
มันโยนขี้ออกมา
มันโยนขี้ออกมา
ใช่เหรอ
ดื้อมาก
มันใช่อะที่มันขี้ มันชอบแกล้งเรา
อ๋อ
เล่นแต่มันเพี้ยงของ
โห มันกำลังนอน
ตลกว่ะ ดูท่านอนมันดิ
นอนหลับ
ตลกมากเลย
ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้
เหมือนคนนี่ มันชอบไหมตัวเนี้ย
ดูนั่นดิดูมันเกาหัวหน่อยนะ
มันจะอุ้ยมันดูดิ ตลกว่ะ จะเห็นตัวตัวตัวนั้นไหม
เฮ้ยอันนี้คนละอย่างกันนะเธอ
ตัวที่สองอ่ะเวลามันนอนอ่ะเวลาเรามาถึงแม่งนอนโชว์เลยมีหลายลิงอ่ะอ่ะอ่ะชิมเป็นซี
อืม อ๋อคนละอย่างกัน
ไหนล่ะ
นี่ โอ้ยเธอ
อันนี้ลิงอะไร
ตัวใหญ่มาก
ลิงคล้ายคนไม่มีหางแขนยาวค่ะ
ดูหน้านี่
ไม่รู้จะ
<laughs> มันเล่นกันอยู่
มันสู้กันมันเอาอะไรมากันมากินอ่ะ เอาถุงอะไร
ขนม
เอาถุง
มันกินนม
ไม่ใช่ขนม
ดูมันปีนนี่ดูมันหยอกกัน
เปลือกอะไรไม่รู้ ดูมันทำดิ เฮ้ยมันเห็นเราแล้ว มันเห็นเรา
โอ้โห
โอ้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  น้องเอาถุงมาจากไหน
อืม
มันเอาเปลือกอะไรมากิน
นกกระจอกเทศ
มันเอาพลาสติกมากิน น้องมันกินไม่ได้
อืม
มันเอาพลาสติกมากินใครให้มัน
ใช่
นู่นตัวนู้นก็เอาพลาสติกมากัด
จริง
กินไม่ได้ ชิมเป็นซี
ล้างเหรอ บ่อล้าง มามานี่ เดินดูก่อน
ไม่มีอะไร เฮ้ยยังสวย
เสือทุกคนดู
มันนอนหลับ
นอนหลับ
อยู่ตัวเดียวเหรอ ตัวนั้นแสดงว่ากรงนั้นก็ต้องมี ก็ไม่จิ้มมัน นั่นไง
คนดูเสือครับผม
น้องนอน
น้องนอนอยู่ อ่า
อู้ลายอย่างสวยเลยอ่ะ
โอ้อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
อืม
นู่น
นั่นใหญ่กว่า
นู่นทุกคนดู
ตัวเยอะ
โอ้โห อุ้ย
นอนหลับดูท่านอนตัวนั้น ดูท่านอนตัวนั้น ดูตัวนู้น หาวะ
โอ้ทุกคนดู มันกำลังตื่นทุกคนดูนี่
มันกำลังมองหน้าเราด้วย
ใช่ กำลังนอนหลับ
ดูดูมันนอน มันนอนแล้ว
ทุกคนดูมันนอนอยู่ใน ในร่มครับผมทุกคนในโพรง หืมตัวเบลอเลยทุกคน
ตัวอะไรอ่ะ
สล็อตเหรอไม่ใช่
ใช่ หนุนตัวข้างหลังกินอยู่เนอะลูกมันเนาะ
อือหือ เฮ้ย กินข้าวมันตาเฮ้ย
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
มา อืม โอ้โห
กินกล้วย
ฮิปโปตัวใหญ่
หมูเด้งหมูเด้งไม่มีหมูเด้ง
อืม
อืมกินอร่อยเลยดู รอรอรอ
อืมตัวใหญ่มาก
ตัวนั้นนอนไม่สนอะไรเลย
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ไม่มีหมูเด้งนะ
หมูเด้งเคะ
หมูเด้งอยู่โน่น
อืม
ดูดูฟันมาดิ มันรอเถอะมาดูมันรอ
จริงด้วย อันนี้นอน
ฉลาดอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
นอนทั้งวัน อันนี้ตัวผู้
อืม ตอนเด็กฉันเคยโดนแพะวิ่งไล่
ไม่มีเพื่อนเหรอ
ชน
น้อง
แต่บางที่มันคนละสายพันธุ์เลยนะ
น้องบ๊ายบาย
โอ้ลมเย็นมากเลย
อืม
เฮ้ยนกยูง
นกยูงเหรอ
นกยูง
ไก่นะเนี่ย
ไก่งวงปะ
<laughs>
<laughs>
นกยูงอยู่ตรงนู้น
ไก่งวงจริงด้วย
ไก่งวง
นกยูงทุกคนดูโอ้โหดูมันกระพือปีก
อืม
นกยูงอินเดีย
สวย
อ่า
อืมไก่งวงไม่ใช่นก
อันนี้ไก่งวง หูจะแดง
พลังเดี๋ยวได้เติมเติมพลังก่อน
อืม
เธอต้องกินให้หมดเพราะเดี๋ยวเอาอันนี้ทิ้ง
อืม
กินฮอทดอกไหม
ฮะ
มันเปรี้ยว
อืม ทุกคนครับ ถ้าทุกคนจะเข้ามา มาดูมาเที่ยวเล่นได้ผมทวนที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะผมทวนที่ปากน้ำนะ ท้ายบ้านใช่ป่ะเธอ ท้ายบ้านสมุทรปราการนะใช่ไหม
หอยอะไรไม่รู้เออใช่
ใช่
ซอยนั้นแหละ
เนี่ย แต่วันนี้ผมมาวันอาทิตย์นะทุกคน ส่วนมากน่าจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะหรือว่าเปิดทุกวัน
ไม่ วันปกติก็เปิดใช่
อืมใช่ทุกคนลองมาดูได้ลองเช็คได้ก่อนกำ
อ่ะ
เพจ Facebook ก็มีมั้งฮะ อืม ทุกคนต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมกับน้องมากผมทุกคน เที่ยวเล่นวันหยุดครับผมทุกคน ผมลาไปก่อนผมทุกคนบ๊ายบาย ดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
พอยัง
คือว่ามีสัตว์อีกมากมาย มีนกมีอะไรเยอะมากมีสัตว์มีน้องๆเยอะมากเราไม่ได้ถ่ายหมดนะผมทุกคน ก็ ทุกคนมารับชมได้ผมทุกคนมีเยอะมากครับผมทุกคน โอ้เต่าตัวใหญ่
รวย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  อายุยืนอายุยืนรวยรวย รวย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 มาก
เต่าหกดำ เอาเต่าตัวน้อย เต่าตัวน้อย ดูยื่นคอ อืมเต่าตัวน้อย
มันเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ วัว วัว โย โย โย
อือหือ
อุ้ยตัวนี้อ้วน ดู ดูไอ้ตัวดำขึ้นไปยังไงอะ
เฮ้ย ไปยื่นอะไรตรงนู้นน่ะ
เฮ้ ขึ้นไปได้ไง ขึ้นไปได้ไงอะ
ลงมา
แพ้แพ้
เพน้อยเพน้อย
เฮ้ย
ไม่ได้ซื้ออะไรมาให้กินเลย เพน้อย เพน้อยเพน้อย
เสื้อดำขึ้นไปได้ไง
ใช่ มันกระโดด
ใช่ เออพี่เชือกเดียวหรือเปล่า
อืมช้างทุกคน อือ
เธอเคยจับไหม
เออ
นี่ขี้ช้าง
ส้มเป็ดหิมะส้มคั้นสดนะครับ ด้านนี้ให้อาหารช้างถ่ายรูปคู่
มีช้างด้วยนะทุกคนนี่ โอ้โหเธอ มีแต่ตัวใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่เราไปดูอีกอ่ะ โอ้โหดูนู่น แน่นเลยอะตรงเนี้ย
ขึ้นมาเกยเตย
โอ้โห
โอ้โหเลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยตัวนี้อยู่คนเดียวโดดๆอยู่คนเดียวโดดๆอืม
เดียวสบายใจ เบลอ
อยู่คนเดียวโดดๆมันขยับตัวแล้ว ทุกคนดู เยอะมาก มาอยู่นี่มานี่นี่
เห็นปะ
ดู
ดูอะไรดูเรา
ดูเรา ลูกของจระเข้ทุกคนดู
ตัวใหญ่กว่าที่เราอุ้มเนาะ
โอ้โหใหญ่กว่า
ที่เราอุ้มอะตัวนี้
ของเราอุ้มตัวเล็ก
นู่นนู่นเราอุ้มตัวนู้นตัวประมาณนู้น
เออตัวเล็ก
ที่อุ้มเขาเรียก
สิงโตทุกคน
น้องน้องนอนเก่งนอนพัดลมด้วยนะ
อืม
นอนอยู่ในพัดลมด้วยนะ
ใช่
นี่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 
น้อง
ห้ามไปหาของกินเขานะลูกห้ามรื้อของน้องนะลูก
เขาเรียกว่าอะไร
อย่ารื้อของนะเดี๋ยวมันขโมยเก่งนะเนี่ย
ชะนี
ขโมยเก่งไหมลูกขโมยเก่งไหม
หนูไอ้นี่ปะ
อืมเฮ้ยมันร้องอ่ะ
ไปนั่งกับพี่เขาช้า ตัวเด็ก อืม อ้าวงงเลย
อะไรลูก
โฟกัสงงเลยว่ะ
อะไรลูกอะไรอะไรลูก